ตอนที่63เมื่อหลายวันก่อนฟาบาได้พบเรื่องประหลาดประหลาดครั้งแล้วครั้งเล่าโชคดีที่ท่านอ๋องฉันซานช่วยไว้ได้ทัน วันนี้ท่านอ๋องฉันซานต้องนำทัพออกศึก แต่เรื่องประหลาดประหลาดก็ยังไม่หายไปฝ่าบาททรงตกพระทัยมากจึงเรียกท่านอ๋องเข้าเฝ้าเพื่อหารือพะยะค่ะ สุขภาพเสด็จพ่อเป็นเช่นไรบ้าง ไม่ได้เป็นเช่นไรมากพะยะค่ะ ข้าช่วยอะไรไม่ได้งั้นข้าไปก่อนนะ พวกเราเพิ่มเวลาเพื่อไปหาประการใหม่ๆกันเถอะ ดูแลปานเซียนให้ดีๆ เจ้าจะเข้าวังกับข้าหรือว่า ข้าก็ต้องไปกับท่านสิ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงให้ไปลิซีได้เห็น ข้าต้องตามไปช่วยเขา คู่ครองที่สวรรค์กำหนดเป็นบุพเพสันนิวาส สวรรค์คุ้มครองพูดผีมิกล้าลุกลาน ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังจะมีคน แต่งงาน หลบไปอย่าได้มาขวาง เลิกมงคงจะผิดพลาดไม่ได้ แต่งงานผี งานแต่งผี ในโลกของนิยายคงไม่ได้มีผีจริงๆหรอกมั้ง เมื่อพรหมลิขิตมาถึง ฮะ ลม กระดาษเปลี่ยนสี แต่ที่อยู่ในมือข้าไม่เปลี่ยนสี อย่ากลัวไปเลยนายท่านเรา แค่ต้องการเปลี่ยนเจ้าสาวจะได้มีชีวิตชีวาให้คุณชายน้อย บังอาจ เจ้ารู้ไหมว่าพวกข้าเป็นใคร ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถขวางพิธีแต่งงานของลูกชายข้า เสียงจาง ลูกข้าชอบเจ้าหนุ่มนี่จริงๆหรือ <laughs> แน่นอน ข้าก็บอกท่านไปแล้วว่า กระดาษกงเต็ก ใช้แก้ขัดชั่วคราวจะให้ดีต้องเป็นคนจริงๆ จับมันไว้ใครจับเจ้าหนุ่มนี่ได้ข้าจะมีรางวัลให้อย่างงาม ขอรับ โกหกหลอกลวง ฮะ เออ อา อา ฆ่าคน เสียงจาง ถ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ กระดาษเงินสองด้าน หนาบางไม่เท่ากัน สามารถควบคุมทิศทางได้ จะเปลี่ยนสีได้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ฮะ บนกระดาษเงินพวกนั้น เคลือบด้วยยาไว้ หากพบ เข้ากับน้ำหรือเหงื่อ ก็จะเปลี่ยนสีต่อให้เปลี่ยนคน อื่นก็มีเหงื่อออกมากๆ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ชิ คนที่เก่งเอาวิทยาศาสตร์ไม่ว่าไปที่ไหนก็ไม่กลัว ฮะ หล่อมาก เซียนชางเป็นเทพเจ้าที่มีดวงตาสว่างรับรู้สรรพสิ่งพวกเจ้าพูดเหลวไหลอะไร เทพเจ้า ดวงตาสวรรค์ ดวงตาข้าเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่เกิดไม่สามารถถูกแสงแดดได้นี่เป็น แค่เครื่องมือป้องกันอย่างหนึ่ง ฮะ ดึกดื่นขนาดนี้จะมีแสงมาจากไหนเจ้ามันนักต้มตุน ไหนบอกว่าสามารถใช้ดวงตานั้น ช่วยลูกข้าหาสะใภ้ได้ไม่ใช่เหรอ หากถูกเจ้าจับได้เจ้าจะเรียกเงินจากพวกข้า เมื่อพวกข้า ใจให้เจ้าเจ้าก็จะไปหาคนที่มีบุพเพสันนิวาสคนใหม่ น้อยให้ตายเถอะ เพื่อเชิญเจ้ามาข้าถึงขั้นขุดหลุมสดขึ้นมา ถึงยังไงข้าก็ต้องหาลูกสะใภ้ให้ลูกเจ้าอยู่ดีเจ้าจะโมโหไปทำไม กล้าหลอกเอาเงินจากคนตาย เจ้าช่างกล้าไม่เบาเลยทีเดียว เจ้าพาคนพวกนี้กลับไปที่จวนแล้วทำการสอบปากคำให้ดี ผู้ที่หลอกลวงผู้คนมีโทษถึงตายพะยะค่ะ ไม่นะ ข้าน้อยทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หลอกลวงใครไม่หลอก มาหลอกอ๋องจู้เฉียวสมน้ำหน้า เจ้าที่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ฮะอ๋องจู้เฉียวหรือว่าเจ้าก็คือ อ๋องจู้เฉียวดาวหายนะนั่น